รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมท็อปณัฐเศรษฐ์กับรายการ The IDOL คนบันดาลใจ รายการที่จะมาขับเคลื่อนความฝันและสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ชมอีกครั้งนะครับ สัปดาห์นี้แขกรับเชิญของผมเป็นชาวต่างชาติที่หลงเสน่ห์ของดนตรีไทยเป็นอย่างมากเลยนะครับ เราลองมาติดตามเรื่องราวของเขากับอาจารย์บรูซ แกสตันในรายการ The IDOL คืนนี้ครับ สนับสนุนโดยสายการบินแอร์เอเชีย ทอสฝ่าวิกฤตน้ำท่วม
ประตูที่จะผลักเข้าไปเพื่อเจอศิลปะแท้จริง
ครับ
คือความเบื่อ เพราะว่าเราท่องถงถงติงเนงติงเนงเต็งเต็ง3 ปี4 ปี5 ปีไม้ที่สุดคุณจะต้องเบื่อให้ได้เพราะมันเบื่อมันจะเกิดความคิดที่จะหนีออกจากคุกที่คุณอยู่อย่างนี้ใช่ไหม
อืม อือฮึ
นี่คือการเริ่มต้นของศิลปะแท้จริง
อาจารย์บรูซครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับ ผมได้ข่าวว่าอาจารย์เนี่ยเป็นฮิปปี้ตัวจริง อันนี้จริงป่ะครับ
จริง
และทุกวันนี้เป็นฮิปปี้อยู่ป่ะครับ
ก็อย่างนั้นมั้ง <laughs>
<laughs> นิสัยของฮิปปี้ต้องเป็นยังไงครับ จริงๆแล้วอ่ะ
ก็ในสมัยนั้นความหมายคือว่าเบื่อการที่คนฆ่ากันตอนนั้นเป็นสมัยสงครามเย็นอเมริการัสเซียปะทะกันพวกเราก็อยากจะสร้างโลกที่มีอนาคตที่ดีกว่านี้
ครับ ครับ ด้วยเสียงดนตรี
ครับ
ซึ่งจุดเริ่มต้นของอาจารย์เองมันอยู่ตรงไหนครับ อยู่ตรงที่เป็นฮิปปี้หรือตรงดนตรี
โอดนตรีคือผมเป็นนักดนตรี
มันเริ่ม
classical เริ่มเรียนตั้งแต่7 ขวบแต่ผมแสดงบนเวทีตั้งแต่3 ขวบร้องเพลงก่อนเป็นเพลงในโบสถ์ครับ
ที่เด็กๆก็จะมาร้องกันหลายๆคนอย่างนี้ใช่ไหมครับร้องคนเดียวเลยเหรอ
ไม่ให้
โอ้โห
ผมขึ้นไปคนเดียวแล้วก็ร้องเป็นพระเอก
นี่เป็นพระเอกเป็นตัวหลักตั้งแต่เด็กเลย
ครับ แล้วก็ที่หลัง ประมาณ7 ขวบก็เริ่มเรียนดนตรีคือเปียโน ขยันมากๆรักมากๆตื่นตอนเช้าก่อนที่ไปโรงเรียนก็ซ้อมสักชั่วโมงหนึ่งกลับบ้านเอาอีก3ชั่วโมงแล้วก็กินข้าวแล้วเอาอีกสักชั่วโมงหนึ่งก่อนที่ผมบ้าเรื่องดนตรีอยากจะเล่นโมซาร์ทให้เพราะที่สุดเท่าที่สามารถทำได้
ครับ
ก็ร่ำเรียนดนตรีไม่สนใจดนตรีป๊อปเลยเอลวิส เพรสลีย์
ณ
ผมไม่ชอบ
ตอนนู้นเลย เหรอ
ไม่อยู่ในสายตาผมเลยโอ้ยกระจอกเลย
ไม่เลย
วิชาก็ไม่มีมันเพลงก็มีแค่3คอร์ดแล้วก็มาโชว์
อ่า แล้วก็มาหล่อ
ทีนี้ที่หลังอ่ะผมต้องยอมรับว่าเขาเป็น performer ที่เก่ง
ๆแล้วตอนเด็กอาจารย์เป็นเด็กยังไงอะครับเวลาไปโรงเรียน
เวลาที่เขามีพละศึกษานะเขาจะมีเลือกทีมกันอ่ะจะมีคนที่เก่งๆเนี่ย
อ่าฮะ
ก็จะเป็นหัวหน้าของทีม
ครับ
แล้วก็พวกเราที่เหลืออยู่ก็จะต้องถูกเลือกแล้วผมเป็นคนสุดท้ายแล้วก็ทะเลาะกันว่าเออละคุณเอาเขาไปไม่เอาคุณเอาไป
ถูกเลือก
เพราะว่าอะไรเพราะว่าใช้เวลาซ้อมดนตรีตลอด
ฮะไม่เล่นกีฬาเลย
ไม่เล่นกีฬา ทีนี้มันอยู่ที่ว่าแม่ผมเจ้าระเบียบนะสมัยนั้นใจของเราแท้ๆเราเป็นนักแต่งเพลงเพราะฉะนั้นเราจะ
ครับ
improvise เราจะ
ไปเรื่อยของเรา
เพลอฝัน
ครับ
ไม่ได้แม่เข้ามานะต้องซ้อมโมซาร์ท
ต้องให้ตรง
ต้องเอาเล่นโน้ตเพลงอ่านโน้ตเพลงอย่าไปเล่นเรื่อยเปื่อยอย่างของตัวเองโอ้ยแต่ถ้าหากว่าแม่เข้าห้องน้ำหรืออะไรนะเราก็จะเล่นของเราเอง
ตามโน้ต
<laughs> แล้วก็ที่หลังเล่นออร์แกน
ครับมันใหญ่มากเลยนะครับ
ใหญ่มากเลย
เราจะไปเล่นที่ไหนที่บ้านมีด้วยฮะ
ไม่
ก็เล่นตามโบสถ์
ผมต้องไปในที่โบสถ์นะ
ครับ
จากนั้นประมาณ3ปี16ผมสามารถประกอบอาชีพเป็นนักดนตรีอาชีพไปเล่นในโบสถ์แล้วก็หนีออกจากบ้านไปเป็นตัวของตัวเอง
โอ้โหฮิปปี้ตั้งแต่16เลยนะ
16ผมเข้ามหาวิทยาลัยแล้ว
แล้วที่มหาวิทยาลัยเรียนอะไรครับ
ก็ปรัชญา
อื้อหือ
เหตุใดที่เราเรียนปรัชญาเพราะว่าเราคิดว่าไอ้ดนตรีที่เขาจะสอนในระดับปริญญาตรีผมรู้หมดแล้วปริญญาโท
ครับ นี่ผมคุยกับจีเนียสอยู่เนี่ย
ไม่ใช่ปริญญาโทไอ้ปริญญาโทเป็นดนตรีก็อยู่กับครูบาอาจารย์แล้วก็ได้ประสบการณ์แล้วก็วิธีทางต่างๆคือ
ครับ เออ ได้แต่งเพลงอย่างได้
ผม
compose อย่างที่อาจารย์อยากจะได้
แต่งแต่ เด็กๆแต่งตลอดแต่พอดีไม่มีใครฟังเพลงของผม
อืม ที่นั่นก็จะมีอาจารย์มาฟังอาจารย์อีกทีป่ะครับ
แต่แต่ง มีฟังแล้วก็หาว่าผมบ้าอะไรเงี้ย
มีมา เออทำไมถึงว่าอาจารย์บ้าแนวเพลงที่อาจารย์แต่งเป็นยังไงอะครับ
ก็เขาเรียกว่าอาวังการ์ดหมายความว่าแนวหน้า
อืม
มันเป็นดนตรีที่ไม่ได้อยู่ในโลกของป๊อปเลยมันเป็นเรื่องที่เราจะแสวงหาแนวใหม่
อืม ครับ
ที่ไม่เคยมีมาก่อนดนตรีในภาษาไทยเราเรียกว่าดนตรีร่วมสมัย
ครั
ตอนที่ต้องประกวดโยธวาทิตโรงเรียนยากจนกลองก็ไม่มีอะไรเราเดินเท้าเปล่าแตกแตกแตกเราแพ้ย่อยยับ